หอมน้ำปลาแดกเนาะ เอ้ย ห่อข้าวต้มใส่ข้าวสาก ข้าวสลากบ่คือเขาเอิ้น ข้าวต้มมัด นี่ก็บ่มักกล้วยหลายก็ใส่น้อยๆ พี่น้องก็สิห่อคือกันอยู่ดอกบ่หรือจั่งใด แต่ว่าแม่ก็ห่อสังวาสแนวนี้ จั่งบ่ได้ระวัง มัดไปนำ หักมุมแล้วก็มัดไปนำ นี่ ชึบ ข้าวต้มมัดบ่แม่นข้าวต้มผัด เฮาก็สิต้มในถั่ว คั้นกะทิ นี่คือหัวกะทิสด กะทิกล่องก็ได้ แต่ว่าความแซ่บมันก็สิแตกต่างกัน แล้วแต่ผู้มัก เอ้ย ปวดขาล่ะ เฮาก็สิใส่ข้าวบ่ต้องมาเด้อ เฮ็ดข้าวต้มแนวนี้ ซาวเอาโลด เอาเกลือใส่แหน่หน่อยหนึ่ง ในบักถั่วคันอยากใส่ก็มาซะก่อนก็ต้ม หรือว่าต้มโลดก็ได้ ให้มันสุกๆ ให้มันสุกตัวก่อนจั่งเอามาห่อใส่ข้าว ใส่กล้วย เอาน้ำตาลซาวใส่นำกับเกลือ นี่ก็แล้วแต่ผู้มักคือกันนั่นล่ะ นี่ก็ถนัดแนวก็เฮ็ดจั่งซี้ ปึ๊บ เบิด อันน่ะเฮ็ดข้าวสาก เอาข้าวสากเนาะ มันข้าวสาก ข้าวสาก แต่ผู้ลางคนเพิ่นก็ว่าข้าวสลาก คืออยู่บ้านนี่มื้ออื่นเพิ่นก็สิไปเขียนชื่อไป อิหยังหนอเพิ่นว่า เขียนชื่อบ้านเลขที่เฮาเนาะ ชื่อนามสกุลไปให้พระจับ พาข้าวหนึ่งพา เพิ่นว่าห่อข้าว 10 ห่อ พาข้าวหนึ่งพา ติ๊บข้าว โอ้ พาข้าวหนึ่งพา ติ๊บข้าวหนึ่งติ๊บ แล้วก็มีห่อข้าว 10 ห่อ เพิ่นว่า เขียนสลาก เขียนใส่กระดาษไป เฮาก็พันไปลงบาตร ครูบาเพิ่นก็สิจับ จับถืก เฮาถืกองค์ไหน เฮาก็สิเอาเงินเอาหยังไป แล้วแต่ปัจจัยของเฮาสิไปใส่ให้เพิ่น เพิ่นบ่ได้บังคับ เป็นทานรอบปี ความเชื่อเนาะลูกหลาน แต่พ่อแต่แม่เฮาพาเฮ็ดพาทำ ข้าวผลับดินนั่นแม่นยายกลางคืน 6 ทุ่มเพิ่นสิตีกลอง ครูบาทางวัดเพิ่นตีกลองให้ไปร่วมกัน แล้วเพิ่นก็สิพาว่าพาเอิ้นหาผู้ล่วงลับไปเนาะ บานข้าวสากนี่สิยายกลางเว็นได้บาดนี้ ยามเพล แล้วแต่ท้องที่เนาะ ผู้ลางคนเพิ่นก็เฮ็ดยามมื้อเช้า ทั้งนางบ้านน่ะนะ ความพร้อมความอันนั้นเพิ่นก็สิตีกลองมารับเอาคือกันนั่นล่ะ เฮ็ดห่อข้าวคือกัน นางบ้านก็สิเฮ็ดห่อเดียว เบิดบ้านห่อบักใหญ่ มื้ออื่นนี่เฮามีเจ้าปู่ เจ้าปู่ก็คือที่ คือปู่ตา ปู่ตาบ้านเฮานั่นล่ะ เพิ่นก็สิเอากะต่าบักใหญ่ เข่งบักใหญ่มาตั้งไว้กลางศาลา เพิ่นก็สิเอาเบิดซุเฮือนให้เอาใส่หั้น เฮือนละห่อ ข้าวจ้ำ เอิ้นว่าข้าวจ้ำเนาะ เพิ่นก็สิเอาไปหาปู่ตาพุ้นล่ะ เบิดเฮือน แม่ยายกอก็บ่จักคือกัน แล้วก็ค่อยสืบสานไป ก็จักก็ฮู้ไป แม่นฮู้บ่เบิดก็ดีกว่าบ่ฮู้ ประเพณีทางอีสานเฮาเนาะ ก็สิค่อยซึมซับเข้าไป ลูกหลานรุ่นใหม่ก็สิต่อเฮาไปเรื่อยๆ เอิ้นว่าสืบฮอยตาว่าฮอยปู่ ไปเบิ่ง คันบ่ไปจักเทื่อมันก็บ่ฮู้ คันบ่ไปจักเทื่อมันก็บ่จักตั๊ว ก็จักเอาเอง เฮาจั่งจักว่ามัดพอดีส่ำใด การห่อข้าวต้มนี่เนาะ ผู้เฒ่าเพิ่นคลำจั่งซี้ตั๊ว ฮีตเพิ่น คันห่องานศพ นับตั้งแต่ตองเพิ่นก็บ่ให้ห่อ เพิ่นให้ห่ออันเดียว แผ่นเดียว เพิ่นว่าย้านมันตายซ้ำซ้อน เพิ่นถือเคล็ดถือหยัง ตอกก็ให้มัด คีกอยู่คู่หนี ตอกนี่ต้องให้มัดคู่ คือส่งหนีนะ งานศพน่ะ คู่หนี คีกอยู่คู่หนี เพิ่นว่า โบราณเพิ่นบอกเพิ่นเว้า คุมื้อนี้จักคลำบ่คลำดอก แต่ว่าคนรุ่นเก่าเพิ่นก็ยึดถือไว้อยู่ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นับกีบก่อน มาหารออกเลข แปด เก้า 10 11 12 นับแล้วบ่
16
7 18 19 20 20ก็คือ20
21 22 23 24
25 26 27 28
29 30 31 32
33 34 35 36
37 38 39 40
41 เพิ่นว่าให้ปกจั่งซี้มันจั่ง โหม โหมก็คือฮ้อนทั่วถึง อ่ะปิดไป มาบักทองมาละบัดนี้ หน้าตาก็จะประมาณนั้น เอาลูกอยู่
เพื่อนมาเสียเอาบุญ เอาพระดินพี่น้อง ส่วนนี้การห่อข้าวต้มผลงานพิธีต่างๆทางพุทธศาสนาในเข้าพรรษาออกพรรษา เอาผัวเอาเมียงานเป็นมงคลมันจะห่อข้าวต้มเบิดนะพี่น้อง หมายจะกินมันห่อข้าวต้มคนละอย่างกัน ฮะ ปิดฝาไว้พี่น้อง ถ้ามันสุกคนละบาดนี้
แต่งห่อข้าวน้อยให้แม่โอ เจ้ามีหยังเจ้าก็หยิบใส่เด้อของกินบาดนี้เด้อ
รับโทรศัพท์ไม่ได้อีแม่ป่ะ โทรหาแม่โอทางอีสาน
นี่ข้าวหมากกอกยาเพิ่นว่า มีหมาก มีหมาก มีพลู มีสีเสียดกอกยา ตัวนี้ของกินคันมีอีกก็ไปซื้อใส่ ของกินแนวใดพ่อแม่เฮามักหรือว่าบรรพบุรุษผู้ล่วงลับไปแล้วมักเฮาก็หาใส่ ผู้ลางคนมันก็เฮ็ดเป็นอิหยังก็น้อย เป็นคือถ้วยนี่นะ ก็เอาปลาแดกเอาหยังใส่นำ เอาของกินเฮานี่ล่ะ แนวใดแม่พ่อเฮามักแต่ผู้ล่วงลับไปแล้วนั่น บรรพบุรุษเฮามักน่ะเฮาก็เอาใส่ ยายนี่บุญข้าวสากนี่เขาสิยายกลางเว็น คันข้าวพระรับดินนี่ยายกลางคืน เพิ่นว่าเฮาต่างเฮาฟังมาเนาะไผเชื่อบ่เชื่อก็บ่ว่ากัน เพิ่นว่าตอน6 ทุ่มข้าวพระรับดินนี่หรือข้าวสากนี่ มื้ออื่นเป็นมื้อแรกเป็นมื้อยายคันเขาพารับดิน6 ทุ่ม ประตูนรกประตูสวรรค์เปิดโอ้ยคนขี้ลุกเพิ่นสิตีกลอง เพิ่นสิปล่อยวิญญาณ ซุ่มสิมาหับห่อข้าว
อย่างอันชั่วร้าย
นำเฮาหั่นนะคันผู้ใดบ่เฮ็ดให้พ่อให้แม่ความเชื่อนั่น แม่ก็สิยืนให้อยู่ใต้วัด
อืม
อันเห็นแต่หมู่กินโตกะทาเลียไปตอง
อืม
ก็สิได้เฮ็ดได้นี่ โตก็เลยไปเลียไปตองบาดนี้ อันยมทูตหรือมันหยังผู้เพิ่นพามาเพิ่นปล่อยมาถึงเวลาเพิ่นก็เอิ้นเมื่อเพิ่นก็ตีกลองอีกได้ คันแล้วนั่น
บ่ได้กินหยัง
เบิดเวลาว่าซั่นก็ตีกลอง ก็เลยบ่ทันได้กินก็คือหมอลำเพิ่นลำมันล่ะ
อืม
ก็เลยให้กลับเมื่อปีหน้าจังสิมาใหม่เพิ่นว่าเห็นบ่ล่ะ
อืม
ลูกเต้าบ่เฮ็ดกินทานนำน่ะเพิ่นว่าฮู้จังซี่สิขายแม่มันเบิดเพิ่นว่านั่นเห็นบ่ล่ะ
อืม
มันบ่ได้กินว่าแม่นลูกสิกินสิทานนำมาหมู่เขาหาบเมื่อจักรถสูกใส่
บาดนี้ถึงสิขายมูลมังไปเบิด
โตละเลียไปตองเขาอยู่รวบรวบอยู่บ่ได้กินนะ
บ่ขออยากไปตองอะไรกิน
จะว่าได้เฮ็ดมีหยังก็ให้เอาใส่ในนี้
กินไว้เขาบ่เห็น
เงินก็เอาใส่แหน่เงินบาทหนึ่งซ้ำเงินล้านเขาเงินของเฮานั่น
อืม
เฮาใส่นี่ให้เขานะ
เอาไป 3 บาท
ให้ไปซื้อความสุขความเจริญให้กิน
10บาทไปเลย10 ล้าน
อย่าสู่ทุกข์สู่ยากบาดนี้ปีหน้าจังมาเอาใหม่เฮาก็ว่าเฮาเอาใส่ให้หลายๆนะ
เอาให้เรา20 ล้านไปเลย
เอาให้เพิ่นก็ให้มาค้ำมาคูนเฮากลับเด้อเฮาก็ว่าแหล้วเว้าเอาความดีเอาดอกไม้คู่หนึงกับเทียนดอกอันหนึงเด้อ
ผู้ทินที่โทรหา
มีปิ้งเนื้อปิ้งหยังก็เอาใส่เด้อได้ยินบ่ล่ะ
โทรหาลูกอยู่
<laughs> นี่ล่ะเพิ่นว่า มายืนมึงเห็นบ่ล่ะหมอลำเพิ่นลำอยู่ใต้วัดนั่น บ่แม่นซ้ำนี่ยังสิเอาใส่อีกอยู่ได้นี่นี่มันกับหมากกอกยา เพิ่นว่าผู้ลางคนมันก็เฮ็ดเป็นคือถ้วยนี่นี่แม่กลัวเฮ็ดคือแม่เฮาเฮ็ดผ้าเฮ็ดจังซี่นี่ห่อข้าวนี่เพิ่นมาห่อข้าว นี่ไผบ่กินทานนำพ่อแม่ก็มายืนเรียกอยู่ใต้วัด เห็นบ่หมอลำปอสลาดเพิ่นว่าอี ยายเฒ่านั่นยืนอยู่เฮ็ดหยังถึงเวลากลับแล้วเจ้าคือบ่เมื่อนำเพิ่น ปอสลาดแล้วลำให้เบิ่งนะ ผู้ขาบ่ทันได้กินลูกผู้ขาสิมาอยู่บ่ใจผู้ขาท่าเบิ่งอีแหน่จะข้าว ท่าจนบาก็บ่มาก็เลยให้กลับเมื่อนี่
อืม
ไปเรียไปตองเขานั่น เขากินเบิดแล้วคือเฮากินขนมนี่นะนี่เฮาซื้อได้นี่ เฮากินกินแล้วเฮาก็ถิ่มบ่เกลี้ยงเพิ่นก็มาเลียกินบาดผู้เพิ่นบ่ได้กินลูกลูกบ่จักหยังนั่นล่ะ
เศษอาหาร
ไปเลียกินเศษอาหารเพิ่น ก็กลับเมื่ออันที่บ้าน คันฮู้จั่งซี้สิขายแม่มันเบิดเพิ่นก็ว่าอั่นติลูกบ่กินทานนำเพิ่นว่า
ขายที่ขายทาง
เอาไว้หัวมันหยังความหมายเพิ่นว่าจั่งซี้นะ บักพริกสดอีหยังเฮาเอาใส่เบิดในนี่ ผู้ลางคนเพิ่นลาบซกเล็กเพิ่นตัวหยอดใส่ต้มเนื้อเอาใส่นำ
โอ้เพิ่นคือสิอิ่มดีเนาะ
นี่แหละเอาน้ำขอดใส่นำก็ได้ไปปรุงใส่ทางข้างนี่ก็ได้น้ำเฮานะโอ้ใส่ คันเขามารถแต่มันรถหยังก็ขอ
ขอกินแน่บ่
ให้กูกินแหน่แต่เขาเลยสิว่าเขาบ่ให้กิน
เอา
คือมีไอ้ห้องพ่อโล ใส่ละอย่างนึงยังอยู่นี่แล้วพอจะทิ้งจะมาแต่เขาเฮ้ย
ไม้กวาดมาแล้วจ้า ไผสิเอากระซังได้เด้อพ่อแม่พี่น้อง
โอ้ยยังปลาโตบาดนี้
พี่น้อง
เอาอันแบนี่ที่ล่ะเอาอันหนึงนั่น
เอาโชว์ในที่ละก็โชว์ในที่ละปู
ถือ แล้วว่าเราบ่นุ่งเสื้อ
บ่นุ่งเสื้อ
บ่ลงก็สิเป็นหยัง
เป็น
เว้ย
บ่นุ่งมัน
หยัง
เป็นหยัง
ก็บ่เป็นหยังเปิดเก็บกูสั่งซุ่มขายบ่อย
ซุ้มข่าฟอยพ่อข่าไหม พ่อข่าไหม
เอาบาดนี้
มาสนใจสั่งได้ผลิตภัณฑ์จากห้างอีสานบ้านเฮาพ่อแม่พี่น้องนี่ละขายพี่น้อง
โอ้ยบ่อันนั้น
น้ำนั่นเจ้าบาท
ด้ามละ
70บ่
70 60ก็ว่าไปตัว สั่งหลาย50อันขึ้นไปได้ราคาส่งพี่น้อง
73 21ก็เลยเอา 200
งานฝีมือได้เนี่ยจ้ะ ทำจากใบ ต้นใบหางเสือ
ใบดอกหญ้าหางเสือ
ดอกหญ้าหางเสือ
งานมัน
น้องชโลโชว์นะคะกวาดให้เบิ้งแน่ดีบ่
เพิ่นแขนไหมบ่
แต่ว่ามันสิกวาดพื้นทั้งเสียดีพี่น้องกวาดพื้นแบบว่าปูนซีเมนต์น่ะนะ
มันหยางเสียงดีเลยหยางเสียงอยู่ราคาหนึ่ง
แบบนี้มันสิกวาดดีเดี๋ยวกวาดไปกวาดมามันสิเป็นลักษณะงอๆขึ้นเจิดขึ้นเอง
ถือขึ้น
กวาดแล้วมันเป็นจังซี่พี่น้องมันแห้งกวาดดี
เฮิงๆไปเป็นจังสั้น
จ้ะมันก็แห้งกวาดดีไปเรื่อยๆกวาดดี กวาดพื้นซีเมนต์ดีพี่น้อง
ปัดเพื่อคน
ยังไงเขียวเขียนอะไรนี่โอ้ยใส่
แต่แล้วแต่การใช้งานเนาะถ้าเอาพื้นเรียบก็เป็นฟอยธรรมดา
แล้วไปถือรถลูก
แบบฟอยแบบแข็งธรรมดาก็มีคือกัน
สะดวกกับปัดมันสะดวกวิธี
เป็นสินค้าโอท็อปของหมู่บ้านเนาะค่ะ
นี่วิธีปัดสะดวกเป็นสิเด้อพี่น้องปัดดีดีคนน่ะ ของ มาเฮ็ดเองไปใส่ไปเวลามันแข็งมาสิเป็นลักษณะนี้พี่น้อง
พักมา
หนาคือเก่าบ่ได้ว่าแข็งมามันบางบ่แม่นหนาคือเก่า อันนี้ผู้เดียวกันน่ะเฮ็ดนี่แต่เขาเฮ็ดใหม่แต่เขาเฮ็ดเก่านะพี่น้อง
จ้ะ แห้งหนาดีแห้งใส่ไปแห้งหนาแห้งอุปุ
ถ้าไปแห้งหนาดี
กวดพื้นซีเมนต์นี่ละเหมาะสุดแล้วเนาะ พื้นขี้ดินก็ได้เด้
เหมาะ
เราได้เบิดนั่นละเพิ่นใหม่เพิ่นที่นี่
แม่นจ้ะ ความแข็งก็อ่อนอ่อนลงมาจากตาบักพร้าวอยู่ดอกก้านบักพร้าวอยู่ดอก
บ่อันนี้มันแข็งไปมันก็อ่อนไปเรื่อยนะ
แม่นจ้ะ
พัดดีไปเรื่อยนะพี่น้อง
บ่ขาด
บ่ปัดมาโดนแล้วล่ะ
บ่ขาดบ่เหี่ย ใช่ล่ะนี่ แม่ห่อเขา